ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีกำจัดไรแดงออกจากไก่ตัวแม่ลูกอ่อนนะครับ แล้วก็ไก่เล็กนะครับ ตัวเล็ก ดูครับตัวแดงเนี่ยครับ จะชอบเกาะตามไก่แม่ลูกอ่อน หรือว่าไก่ที่ทำการตกไข่เพื่อจะฟักลูกออกมาเป็นตัวนะครับ นะครับ ด้วยเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ชอล์คฉีดมด หรือว่ากำจัดแมลงสาบกำจัดมดเนี่ยครับ ผมจะใช้วิธีในการทุบให้ละเอียดครับ ทุบชอล์คให้ละเอียดเป็นผงนะครับ แล้วก็จะโรยโรยลงในตัวไก่เลยครับนี่ครับ โรยลงไปเลยครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ พอโรยเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ มาดูเนี่ยตัวไรแดงเนี่ยจะตาย หายหมดเลยครับ รังนี้ไม่ค่อยมาดูครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเกิดไรแดงตั้งแต่ตอนไหน อาจจะเป็นเนื่องจาก ที่รัง ชื้นหรือเปล่าครับ พวกฟางพวกอะไรที่เราเอามาลองทำรังเนี่ย อาจจะเกิดจาก ความชื้น นะครับ ดูดูมันเกาะหน้าแม่ไก่นะครับ เป็นจุดแดงแดงแดงๆเนี่ย ติดตามนะครับว่าจะผลจะออกมาเป็นยังไง จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ ตัวไรแดงจะตายหรือไม่ติดตามนะครับ โดยคลิปที่สองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ